สวัสดีครับ
เนี่ย accessory เบเกอรี่สตรอเบอรี่ที่พารากอน
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกันว่าเรื่องมันคือว่าจริงหรือไม่คนไทยที่มาโตในอเมริกา เขาต้องพูดไม่ชัดกันใช่ไหม
นมเปรี้ยวสองขวดกลับบ้านนะคะ แล้วก็เอาโยเกิร์ตด้วย
หรือว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเลย
อ๋อโอเคใส่ถุงได้เลยค่ะใส่ถุงได้เลย นี่อันนี้ก็ได้ค่ะ ฉันมีธุระฉันรีบกลับบ้านก็นะอ๋อพ่อกับแม่ฉันรอที่บ้านอ่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะแก
เหตุผลหรือสาเหตุว่าทำไมคนที่มาโตในอเมริกาทำไมถึงพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย
What we do here is go back, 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 back.
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะจ่าจะพูดจากประสบการณ์จ่าก่อนนะฮะว่าทำไมจ่ามาอเมริกาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มันก็ถือว่านานมาก แต่ทำไมจ่ายังพูดภาษาไทยชัดยังเขียนและอ่านออกได้ ภาษาไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลย หมายถึงยังไงล่ะฮะเทปไทยก็หาฟังยาก ทีวีไทยก็หาฟังยาก ส่วนมากมันก็จะมีวิดีโอเทปเป็นละครแล้วเราไปเช่ามา แต่เมืองที่จ่าอยู่เนี่ยมันจะไม่มีเลยจ่าโตที่เมืองฟิลาเดลเฟียหรือว่าเด็ก South Side นะฮะ เด็ก South Philly Yo man what's up what's up แซ่บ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  คือซึมซับวัฒนธรรมเด็ก South Philly มาเยอะ โตมาตั้งแต่ high school จะ bad boy ไหม ไม่ถือว่า bad boy อ่ะ ก็พอพอเอาตัวรอดได้ พอตัวใหญ่เนาะแต่วันนี้มาเข้าเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนว่าทำไมยังถึงคุยภาษาไทยฉะฉาน หรือว่ายังคุยรู้เรื่องอยู่และไม่มีไม่ชัดผมพูดไม่อะไรไม่รู้เรื่องเลย คือขอบอกเลยว่าตอนที่มาอยู่อเมริกามาอยู่กับพ่อเลี้ยงฝรั่ง แล้วก็แม่ของจ่าแต่แม่ของจ่าเนี่ยกับจ่าเนี่ยจะคุยกันภาษาเหนือกันซะมากกว่า ไม่ค่อยคุยกันภาษาไทยเลยด้วยซ้ำภาษาไทยกลางนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยช่วงมาอยู่แรกๆ แล้วก็ stepdad เนี่ย stepdad ของของจ่าเนี่ยเขาบังคับให้คุยภาษาอังกฤษทุกครั้งไม่ว่าจะอยู่กับแม่ หรือว่าอยู่กับใกล้ตัวเขาเนี่ยเขาให้เราคุยภาษาอังกฤษเขาจะบังคับเราไม่ให้เราพูดภาษาไทย และจ่าคิดว่าเป็นข้อดี แต่มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์อยู่ดีว่าทำไมจ่าถึงไม่ได้มีสำเนียงหรือว่าพูดไม่ชัดหนึ่งจ่ามาตอนอายุ สิบสามจ่าคิดว่าตอนนั้น สิบสาม ขวบเนี่ยคือมันซึมซับภาษาไทยมาเยอะแล้ว แล้วการที่ว่าลิ้นมันจะแข็งหรือว่ามันจะกระด้างจนพูดแบบไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปน้อยเป็นไปน้อยมาก นั่นคือเหตุผลที่หนึ่งนะเหตุผลที่สองเนี่ยจ่าคิดว่าช่วงนั้นน่ะช่วงที่จ่าโตมาในอเมริกาเนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งเขาเรียกว่า Voice Chat หรือว่า M Thai Voice Chat หรือว่าสนุกเว็บสนุกที่เราสนุก ดอท คอม ที่เรารู้จักกันปัจจุบันนี้เมื่อก่อนมันเป็น Voice Chat แล้วจ่าจะเข้าไป Voice Chat แล้วก็ไปคุยภาษาไทย แล้วเป็นช่วงที่จ่าใช้ภาษาไทยกลางมากที่สุด แล้วมันทำให้จ่าได้ซึมซับภาษาไทย และได้ซึมซับภาษาคำด่า ภาษาไทยมาเยอะมาก และถ้าใครรู้นะว่าจ่าพูดถึงอะไรกับไอ้ Yahoo Voice Chat หรือว่า M Thai Voice Chat หรือว่าหลุดโลก Voice Chat อะไรเงี้ย จะรู้เลยว่าคือคือเต็มที่เลยอะภาษาไทย และตอนนั้นมันทำให้จ่าคิดว่าเป็นข้อดีมากเลย เพราะว่ามันทำให้จ่าได้รื้อฟื้นภาษาไทย เราได้คุยอ่าแล้วแล้วจ่าก็ติด Voice Chat มากๆ คือมันมันไม่มีทางออกเมื่อก่อนมาอยู่อเมริกา เพลงไทยก็หาฟังยาก ทีวีคงทีวีข่าว หาดูยาก มีแต่ฝรั่งเพื่อนไปโรงเรียนเนี่ยจ่ามาเจอเอ่อจอนจอนเอ่อโจโจ้กับน้องชายเขาเพิ่งมาเข้ามัธยมอ่าเกรดสิบ สิบหรือ สิบเอ็ดเนี่ยตอนท้ายๆปีตอนที่จ่าเรียนมัธยมอยู่ แต่แค่นั้นเองฮะเพื่อนคนไทยแทบจะไม่มีเลยไม่มีเลยมีมีแล้วนะมันคือภาษาไทยเราก็ไม่ได้ฝึกนะแล้วก็แต่ว่า voice chat เนี่ยมันทำให้จ่าทำให้ภาษาไทย มันมันแข็งกร้าน แล้วพอหลังจากจบมัธยมจ่าก็เข้าบรรจุเป็นทหารเรืออเมริกา และช่วงนั้นน่ะคนไทยในกองทัพอเมริกาถือว่าน้อยมาก ถ้าเจอกันเนี่ยก็แทบตอนที่จ่าเอ่อจับกลุ่มกันได้เนี่ยมีประมาณแค่ สอง หรือ สาม คนที่คุยคุยกัน นอกนั้นก็จะไม่เจอไม่รู้เรื่องไม่มันไม่มี Facebook ไม่มี Twitter ไม่มี Instagram เหมือนสมัยนี้ที่เราพยายามหาคนได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันหากันง่าย แต่เมื่อก่อนนี่หากันยากมากอะแล้วทำไมมันถึงทำให้จ่ายังมีภาษา และนี่ก็คือเหตุผลที่มันทำให้จ่ามีภาษาเขียนและภาษาพูดดีขึ้น ก็เพราะว่าตอนที่เรือออกเนี่ยจ่าได้เขียนจดหมายจีบแฟนจ่าก็ปัจจุบันก็คือภรรยาจ่าเขียนจีบกันทุกวันแล้วเขียนเป็นจดหมายอ่ะไม่เหมือนอีมงอีเมลสมัยนี้จ่านี่คือแบบนั่งเขียนจดหมายและเขียนทุกวันนะแล้วก็เขียนนะรักฉันรักเธอโอ้โห เดี๋ยววันหลังอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวจ่าจะเอาพวกจดหมายมาให้อ่านให้ฟังนะฮะเขียนนะฮะเรือออกไปร้อยวันจ่าเขาเขียนร้อยวัน เรือออกไป ห้าสิบ วันจ่าเขาเขียนจดหมาย ห้าสิบ วัน เขียนแต่ละวันแล้วก็ฝึกภาษา แต่ตัวหนังสือนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เรื่อง <laughs> จ่าคิดว่านั่นถึงเป็น สอง เหตุผลใหญ่ที่มันทำให้ภาษาเขียนและภาษาพูดภาษาไทยของจ่าเนี่ยมันทำให้อ่าทำให้ยังอยู่อยู่ติดตัวและฝังใจจ่าตลอด แต่ไอการที่พูดไม่ชัดเหรอฮะจ่าก็เคยเห็นนะ ใครที่มาโตพร้อมกับอายุประมาณกับจ่าเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อยู่นานแล้วจ่าก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาก็เออไม่ชัดไม่ไม่รู้ว่ามันเสียงมันเท่หรือไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จ่าก็ตอบไม่ได้นะเพราะจ่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะครับผมและนี่ก็คือเหตุผลที่จ่าคิดว่ามันทำให้จ่าพูดภาษาไทยรู้เรื่องพอสมควร แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไอ้ภาษาหรือว่าคำศัพท์ใหญ่ ๆ หรือว่าตัวที่มีไม้การันต์เยอะๆเนี่ยจ่าจะต้องใช้ต้องถาม Google เดี๋ยวนี้จะให้จ่าเขียนไปเลยเนี่ยยังเขียนไม่ออก แต่คือมีมีคือพยายามเดาออกอะเดาออกได้ แต่ว่าจะให้เขียนแบบเขียนออกไปเลยเนี่ยบางครั้งนี่จ่าต้องใช้ Google ถามเพื่อให้เป็นภาษาเห็นตัวอักษรแล้วเราเขียนลงไปนะฮะนี่คือตัวจ่าคราวนี้เรามาพูดถึง คนที่มาโตอายุเด็กๆมากกว่าจ่านะ งั้นจ่าขอใช้หลานจ่าแล้วกัน หลานจ่าเนี่ยชื่อไอ้ป่านไอ้ป่านมันมาอเมริกาตอนประมาณ ห้า ขวบ แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมอเมริกันมาเยอะอ่าจ่าขอไม่ค่อยจะชมหลานจ่าสักเท่าไหร่ แต่วันนี้ขอชมมันแล้วกัน พูดอังกฤษรู้เรื่องนะ เก่งด้วย แล้วก็มีสำเนียงเหมือนอเมริกันมากๆ จ่านี่ถือว่าน้อยไปเลยเนี่ย แต่ไอ้หลานของจ่าเนี่ยไอ้ป่านเนี่ยมันพูดไทยชัดว่ะ คราวนี้ถ้าเขามาโตในอเมริกาประมาณสัก ห้า ขวบ จ่ามาก็ สิบสาม ขวบก็ถือว่าเด็กแล้วนะ แต่ก็ยังพูดไทยชัดอยู่ และคราวนี้คำถามก็คือว่า แล้วไอ้คนที่มาโต ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เผลอๆนี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วทำไมยังพูดไม่ชัดกัน หรือว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดกัน ทฤษฎีนี้จ่าก็ไม่อยากไปโยนอะไรให้เขาอะนะ แต่จ่ามานั่งคิดดูหลานของจ่าเนี่ยไม่ได้เรียนภาษาไทย แต่คือเขานางเขียนไม่ได้ แต่พูดไทยนี่ป๋อเลย ทั้งภาษาเหนือทั้งภาษากลางพูดได้ชัดเลยห้าขวบคงคุยกับแม่เขารู้เรื่องมั้งไม่รู้เหมือนกันเนาะคราวนี้จ่าจะตัดสินใจยังไงเหรออ่ะในนี้คือความเชื่อของจ่านะฮะอย่าอย่าอย่ามาคิดว่าจ่ามาอ่าปักปั๊มหรือว่ามาว่าใครกระแดะนะฮะจ่าไม่ได้ว่าใครนะถ้าใครรับไปจ่าขออภัยเขาอาจจะไปอยู่ในเมืองที่ไม่มีคนไทยเยอะมันเลยทำให้ yo yo ซึมซับพอมาพูดไม่รู้เรื่องอาชาอาชา yo man อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นอาจจะเป็นนิสัยของเขา มันเป็นภาษาที่ซึมซับอยู่ในร่างกายเรา เราเกิดในพื้นแผ่นดินไทย ภาษาไทยไม่ได้ว่าเรียนกันง่ายๆนะฮะ และเดี๋ยวนี้มันมีฝรั่งมาเรียนภาษาไทยด้วย แล้วเราเป็นคนไทยเกิดในเมืองไทยเอง แล้วเป็นเชื้อชาติไทยเนี่ย แล้วคุณคุยภาษาไทยแบบรู้เรื่อง หรือแม้กระทั่งร้องเพลงชาติไทยไม่ได้เนี่ย อันนี้น่าเป็นห่วง เชื่อหรือไม่ว่าจ่ายังร้องเพลงชาติไทยได้อยู่เลย มาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตอนนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีผ่านมา เพลงชาติไทยไม่เคยจ่าไม่เคยลืมเลือนเพลงนี้เลยครับ เหมือนมันฝังอยู่ในใจเหมือนกันนะ ฝังอยู่ในใจเลยครับแต่จ่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนที่เขามาโตในอเมริกาเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยจ่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดไม่ชัดกัน ถ้าใครมันไส้จากคลิปนี้แล้วรู้สึกร้อนตัว กรุณาคอมเมนต์มาว่าเออทำไมคุณพูดภาษาไทยไม่ชัดจ่าอยากเรียนรู้ เออโอเคครับจ่ามาทำคลิปแค่นี้แหละฮะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมาจ่าก็ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมเขาพูดไม่ชัด แต่จ่าดูเหมือนแล้วเขาเลือกที่จะพูดไม่ชัดซะมากกว่า เพราะว่า Group Age ตั้งแต่ ห้า ขวบจนถึง สิบสาม ขวบเนี่ย หลานจ่ามา ห้า ขวบ ยังพูดไทยป๋อ นางอยู่โรงเรียนคนขาวเลยนะฮะ เรียนแบบอ้าวยา อ่าจ่าอยู่โรงเรียนคนดำ yo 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 คือ yo มากางเกงห้อยตูดเนี่ยจ่าซึมซับวัฒนธรรมนั้นมาหมดเลย แต่จ่ายังพูดชัดอยู่ อย่าเพิ่งหมั่นไส้จ่านะฮะ จ่าขอเดาจากประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาแล้วกันฮะเขาคนนั้นที่พูดไม่ชัดจ่าเชื่อนะฮะที่จ่าเชื่อเขาคงเลือกที่จะพูดไม่ชัดเอง แต่ถ้าจ่าพูดผิดอะไรยังไง แล้วใครคิดว่ามีคำตอบที่ดีกว่านี้ว่าเหตุผลอะไรที่เขาถึงพูดไม่ชัด คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยครับจ่าพร้อมรับฟัง และก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับทุกคนที่เห็นต่างไปกับจ่า วันนี้จ่าขอฝากคลิปเท่านี้นะฮะเพราะน้องหมาจ่ามันกวนประสาทมากแล้ว หยุดเล่น <laughs> โอเคครับจ่าไม่รบกวนแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปจ่าทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืม subscribe ถ้าชอบคลิปจ่าหรือจ่าจะหาคลิปดีๆมาทำให้ทุกๆวันนะครับ ยังไงจ่าขอไปก่อนครับ สวัสดีครับผม